โรงเรียนอินทรนา,าวีราชอุปถรัรมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งตั้งอยู่เลขที่9ทับ9หมู่1ถนนเลียบคลอง7ตำบลคลอง7อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีเนื้อที่ขนาด2ไร่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยจนถึงชั้นปถมศึกษาปีที่6 มีจํานวนนักเรียน217คนและบุคลากรทั้งหมด15คนขอสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านดิฉันนางสาวเนไทยดีเป้าตำแหน่งผู้นการโรงเรียนอินทรานาวีราชอุปถัมภ์สงนัดสํานักงานเขตหนึ่งที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งในวันนี้ขอนําเสนอนวัตกรรมของโรงเรียน เพื่อเสนอขอรับรางวัลนทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ประจำปี2,567ด้วยโดยนวัตรกรรมของโรงเรียนเราเน้นการยกระดับผลสมิททางการเรียนด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาบทเรียนร่วมกันด้วยนวัตรกรรม3อิน6ร่วมลำดับต่อไปขอเชิญท่านคณะกรรมาการติดตามและรับชมเกี่ยวกับการดำเนินง,งานของนวัตรกรรมเราค่ะ มีการดำเนินงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพด้วยรูปสามอิน6ร่วมร่วมกับวงจร PDCA รูปแบบ3อินหร่วมมีกระบวนการดังต่อไปนี้ Investigation การสืบเสาะหาปัญหาสู่การวางแผนประกอบไปด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ 1. ร่วมวิเคราะห์ 2. ร่วมวางแผน Inspiration ร่วมกันสร้างแรงบันนานใจให้เกิดกับครูผู้สอนประกอบไปด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ 3. ร่วมปฏิบัติและสังเกตการสอน 4. ร่วมสะท้อนคิดรถเมล์พาขาเกือต้องเป็นสป,ปรถบัตค่ะแกรทคว่าอะไรเป็นสิ่งที่อยากจะกลับเปปรับหรือพัฒนาในการสอนท่าเหมือนเื่อนคอยากเพิ่มสือ่อได้วัน <c oughs> น,นี้มีแค่สอ,องหัว เ็กบางคนคนือ Innovation ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ประกอบไปด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ 5. ร่วมปรับปรุงใหม่ 6. ร่วมพัฒนานวัตกรรม 5. นอ้คะเยอะไหมเดี๋ยวนะ้ามาดูมองมาแล้จะให้ช่วยกับมี้ค่าถ้าเหล่าที้่าไ้ถูกนั่นหมายถึงเรา จกล่องอะนดีจะได้ตัวซีเกรดหรือเปล่ากล่องที่สิบเอ็ดโอ้โหคณะกรรมาการได้รับชมแนวทางการนำนวัตกรรมไปใช้ที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษาแล้วนอกนอจากการใช้นวัตกรรมนี้นะคะผลที่เกิดขึ้นนักเรียนของเรามีผลสมัมฤทธทางการเรียนสูงขึ้นตลอด2ปีการศึกษานะคะ มีผลการสอบโ n e t ทอทีและเ t ็นทีมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศตลอดทั้งสองปีการศึกษานอกจากนี้ครูคของเรายังมีนวัตกรรมการจัดก,การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับรายวิชาและเหมาะสมกับผู้เรียนค่ะโรงเรียนของเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาแต่ต่อจากนี้ค่ะเรามาฟังกันนะคะว่าครณครูของเรารู้สึกยังไ รู้สึกสับสนค่ะเราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างเราก็ต้องคิดอยู่คนเดียวแล้วก็ทาอยู่คนเดียวในด้านนี้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของการทําวิทยานะนะคะหรือว่าการเงินเดือนต่างๆนะคะตลอดจนการทํารางวัลต่างๆเนี่ยต้องมองว่ามันไกลตัวเรานะคะเราได้คุยกับพี่ๆที่เขาผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมานะค่ะ ก็เลยทําใหม้มันคลายกังวลเห็นเป้าหมายแล้วก็มีมุมมองในการจัดทําแผนการศึกษาหรือแม้แต่การพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยกว้างขึ้นเนื่องจากว่าเราได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ผู้่วยการนะคะยังสนับสนุนในเรื่องของการสอนแบบ active learning น,นะคะแล้วก็ได้นาําศาสตร์การสอนแบบใหม่ๆนะคะมาอบรมให้คุณครูได้พัฒนาตนเองพอๆให้คำแนะนำนะคะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันคือสิ่งที่เราพึงทำนะคะว่าเราสามารถทําได้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคุณครูทุกคนนะคะเพราะว่าขอเชื่อว่าบุคลากรเนี่ยมีศักยภาพที่จะทานะคะก็เลยจะได้รับการให้ความรู้จากผู้ในการนะคะในทิศทางการดาเนินงานหรือว่าการพัฒนาตัวเองที่ถูกต้องค่ะก็จะทําให้ได้มาซึ่งผลงานต่างๆนะคะในระดับที่แตกต่กางกันออกไปะคะ่ะ